สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหานะครับที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับแล้วก็นะวันนี้นะครับก็คือเมื่อครูเจอปัญหาเนี่ยครูก็ได้แก้ไขปัญหาให้เขาไป นะครับแล้วมาดูว่า อ่าปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นเนี่ยมันหายไหม หลังจากปัญหาที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย เราเจอปัญหาอะไรอีกหลังจากที่รถมันติดแล้วใช้งานวิ่งได้ใกล้เคียงกับปกตินะครับ อ่าคันนี้นะครับตอนที่มาทีแรกถ้าท่านติดตามจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเจ้าของเนี่ยแจ้งว่า รถคันนี้อ่าเคยเกิดอุบัติเหตุตกน้ำมาก่อน แล้วก็มีการซ่อมแซมแค่เพียงว่าขอให้ติดแล้วใช้งานได้นะไม่ได้ทำแบบให้มันเต็มที่นะหลังจากนั้นก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์สามารถสตาร์ทติดได้แต่บิดคันเร่งแล้วเนี่ยรถมันไม่วิ่ง นะหรือถ้ามันเคลื่อนที่ได้นะครับมันจะมีเรื่องของเสียงดังแปลกๆซึ่ง นะจากการที่ครูเอามาตรวจสอบเนี่ยก็คือเกิดจาก ลูกปืนเนี่ยนะครับที่ประคองเพลาเฟืองท้ายเนี่ยฝั่งคลัตช์เนี่ยนะครับมันแตก พอมันแตกไอ้เม็ดลูกปืนเนี่ยนะครับกับไอ้ถ้วยลูกปืนตัวในเนี่ยมันเข้าไปขัด จนกระทั่งลูกปืนเนี่ยมันหมุนไม่ได้มันฝืดซึ่งที่ครูเคยบอกไปว่าแล้วเขายังฝืนใช้อยู่จนปลายเพลาเนี่ย มันโดนเม็ดลูกปืนกัดจนเป็นแอ่งลงไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเสียหายอะไรนะครับ หลังจากนั้นครูก็ตรวจสอบนะครับสายพาน ชุดผู้เล่หลังชุดคลัตช์ก็หมดแล้วก็ลูกปืนที่อยู่ในชุดผู้เล่หลังเนี่ยเวลาเราหมุนล้อเนี่ยก็มีเสียงดัง นะแล้วก็ในเนี้ยก็จะมีคราบสิ่งสกปรกต่างๆเต็มไปหมดเลยนะเราก็ทำความสะอาดให้ในระดับหนึ่งนะครับ ครูก็เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนคลัตช์ชุดผู้เล่หลังนี่เป็นของเทียบนะครับ คิดเป็นเลขกลมๆก็ชุดนี้ก็คือพันหนึ่ง อ่าสายพานคิดเป็นเลขกลมๆก่อนก็สามร้อย นะแล้วก็จะมีเม็ดนะเม็ดเป็นของอินโดนีเซียแล้วก็มีตัวเสียบหรือตัวเลื่อนนอกนั้นก็ของเดิมหมดเลย ส่วนตรงเฟืองท้ายนี่ก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายไปแล้วก็เปลี่ยนพวกแหวนรองหรือประเก็นให้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูว่าณวันนั้นเนี่ยคือล้อมันหมุนไม่ได้ณวันนี้ อ่ะ ล้อหมุนได้เป็นปกติ แล้วก็ไม่มีเสียงดังนะครับ คืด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 เหมือนของของเก่า นะครับ เดี๋ยวครูจะติดเครื่องให้ดูนะครับ ยังไม่สนใจเรื่องเสียงที่ดังมาจากเครื่องนะ เอาเอางานตรงนี้ให้จบก่อน ตอนนี้ครูไม่ได้ปิดฝาครอบห้องสายพานไว้นะครับ แต่เดี๋ยวจะติดตัวเปล่าแล้วดูว่าเครื่องยนต์ติดได้เป็นปกติไหม อ่า เครื่องยนต์สตาร์ทติดณวันแรกที่ครูทำให้มันติดได้เนี่ยรอบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับขึ้นไปประมาณต้องไม่ต่ำกว่า สองพัน รอบ พอติดเครื่องนี้ล้อหลังนี่หมุนตลอดเลยนะครับเข้าใจว่ารถมันคงวิ่งไม่ออกแล้วก่อนหน้านี้ เขาคงไปตั้งส่วนใครตั้งรอบมานี่คือครูไม่รู้นะตั้งรอบไว้สูงมาก พอครูประกอบเสร็จครูติดเครื่องรอบเครื่องมันสูง ก็เลยต้องมาปรับตัวลิ้นปีกผีเสื้อให้รอบมันอยู่ในรอบเดินเบาตามปกติ โอเคนะเดี๋ยวครูจะทดลองบิดคันเร่งให้ดูว่าล้อมันหมุนนะครับ โอเคนะครูบีบเบรกหลังนะครับนะ ปล่อย ตรงนี้เป็นปกตินะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะปิดฝาครอบห้องสายพาน แล้วก็จะขันน็อตยึดตัวกลางไว้คร่าวๆก่อนหนึ่งตัว แล้วมาติดเครื่องให้ดูใหม่ว่า หลังจากที่เรานะครับเปลี่ยนลูกปืน เนี่ยนะลูกปืนที่เปลี่ยนไปเนี่ยนะครับนะ หลังจากเปลี่ยนลูกปืนแล้วนะครับประกอบกลับเข้าไปเนี่ยนะครับมันยังติดเครื่องแล้วมันยังหมุนได้เป็นปกติล้อหมุนตัวเปล่าได้ไหม โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้ไว้นะครับเพื่อครูจะได้ประกอบ มารับชมกันต่อนะครับตอนนี้นะครับครูก็เอาฝาครอบห้องสายพานนะครับประกบกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดน็อตเฉพาะตัวกลางไว้หนึ่งตัวนะครับก็ขันแน่นพอสมควร เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะครับว่าล้อหมุนได้ไหมอ่ะครูหมุนตัวเปล่ากัน โอเคนะนี่ครูใช้มือซ้ายมือที่ไม่ถนัดนะครับหมุนนะครับ อ่า ล้อหมุนได้ปกติเสียงที่เคยดังอย่างน่ากลัวก็เป็นเสียงที่ดังตามปกติทีนี้ครูจะลองติดเครื่องนะครับแล้วลองเร่งเครื่องดูใหม่ ครูบีบเบรกนะครับ อ่า ก็เป็นนั้นว่าปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับรถก่อนหน้านี้ก็ได้รับการแก้ไขไป แต่หลังจากที่ครูติดเครื่องเนี่ยนะครับ จะมีเสียงดังแกะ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 อันนี้ก็คือครูก็ดังไว้สองจุดนะครับ ก็คือหนึ่งเสียงดังมาจากตรงก้านสูบ กับสองเสียงดังมาจากเรื่องของโซ่ราวลิ้น หรือพวกตัวดันโซ่อัตโนมัติ นะซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้สั่งให้เราไปแก้ไข อ่ะโอเคนะ ทีนี้หลังจากเครื่องยนต์ติดได้ ปรับเดินเบาได้ แต่มีเรื่องของเสียงดังผิดปกติ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง วันที่เอารถมาเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์เป็นคนเข็นมาจากตรงหน้าห้องเรียนมาทางด้านหลัง เข็นมาแบบถูๆไถๆนะครับ เพราะอย่างที่ครูแจ้งไปว่าล้อหลังเนี่ยมันหมุนไม่ได้ก็ไถๆกันมา พอเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอามาตั้งขาคู่ให้ครูไว้นะครับ พอตอนเย็นเนี่ยนะครับ เลิกเรียนครูก็จะต้องมาเก็บรถเข้าห้องเรียน จากที่เขาตั้งขาคู่ นะครับ พอครูเอารถลงเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงดังผิดปกติ แต่ณตอนนั้นไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ คิดว่าเป็นเสียงขาตั้งอะไรที่มันฝืดนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่สุภาพสตรีใช้รถก็ไม่ค่อยได้ตั้งขาคู่อยู่แล้ว พอตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ครูก็ถอยหลังรถออกมา เสร็จแล้วเวลาเวลาครูจะซ่อมรถเนี่ยคือครูจะต้องตั้งขาคู่ ถ้ารุ่นนั้นมีขาคู่ แล้วขาตั้งคู่มันใช้ได้ ปรากฏว่าตอนที่ครูดึงเนี่ยจะเอามือจับบาร์จับหลังแล้วดึงจะตั้งขาคู่เนี่ย คือครูได้ยินเสียงดังผิดปกติ แต่ณวันนั้นคือยังไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่รู้แต่เพียงว่ามีเสียงดังผิดปกติ คือครูว่าสันนิษฐานว่าเสียงดังน่าจะมาจากหูบูทหูโชคตัวล่าง หรือบูทหูโชคตัวบน นะสันนิษฐานนะ ทีนี้พอสันนิษฐานเสร็จเนี่ยคือมันต้องพิสูจน์ ปรากฏว่าสิ่งที่ครูสันนิษฐานไว้ทีแรกไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวครูจะมาพิสูจน์ให้เราดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวครูจะเอารถลงพื้นนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อน อ่ามารับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้คือครูเอารถลงพื้นนะครับ แล้วตั้งด้วยขาตั้งข้างก่อนนะครับ หรือขาตั้งเดี่ยว เดี๋ยวครูจะไปเอารถตั้งให้ตรงนะครับ แล้วเดี๋ยวสังเกตดูนะครับว่าเวลาครูกดโช้คลงเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียงดังมาจากโช้คนะก็คือโช้คคันนี้นะครับ ของรถคันนี้โช้คมันตายนะครับอ่าท่านฟังเสียงดีๆนะครับ อ่านะครับครูเอารถตั้งตรงนะครับ อ่า แล้วครูจะกดที่บาร์บาร์จับหลังนะครับ ท่านฟังเสียงดีๆนะครับ อ่านะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับนะฮะไม่ไม่ใช่เสียงจากบูทหูโชคบนหรือบูทหูโชคล่างนะครับ คือเกิดจากที่นี่เลยนะครับ ที่แกนโชคกับตัวกระบอกโชคนะแต่มันไม่มีน้ำมันรั่วเยิ้มออกมานะครับนะอันนี้คือครูไม่แน่ใจนะ เนื่องจากมันคดมันฝืดหรือมันแตกมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าครูกดแล้วมันเด้งมันจะดัง แล้วเดี๋ยวตอนเวลาครูตั้งขาคู่เนี่ยนะครับ คือตัวเครื่องกับตัวล้อน้ำหนักมันจะถูกกดลงหรือดึงลงไปข้างล่าง ส่วนตัวเฟรมเนี่ยเราดึงขึ้นก็จะมีเรื่องเสียงดังเหมือนกัน อ่ะนี่นะ แต่ตอนเดี๋ยวครูตั้งขาคู่เนี่ยมันจะดังแค่กึกเดียวนะครับ มันจะไม่เหมือนตอนเรากด ขออนุญาตเดินผ่านหน้ากล้องไปนะ ครูเอาขาตั้งข้างขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านฟังเสียงดีๆมันจะดังกึดทีเดียวเพราะโชคมันยืดตัวนะครับ เอาเหล็กที่ใช้รองออกไป ครูเดินหน้ามานิดนึงนะครับ ฟังดีๆนะครับ เห็นไหมพอตอนที่ครูตั้งขาคู่เนี่ยโชคมันยืดจะดังกึก นะทีแรกที่ครูสันนิษฐานว่าเป็นที่บูทหูโชคคือสรุปแล้วไม่ใช่นะครับ คือเกิดจากตัวโชคเนี่ยมันเสียโชคมันมีปัญหา ส่วนเราเนี่ยนะครับ เรารู้สาเหตุเรารู้ปัญหาละ ส่วนเดี๋ยวเราแจ้งเจ้าของไปเนี่ย เจ้าของเขาจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า ก็อยากจะฝากไว้ว่าเวลารถ มันเกิดอุบัติเหตุตกน้ำจมน้ำเนี่ยนะครับ ก็คือควรจะรีบแก้ไข นะ เพราะว่าน้ำมันเข้าไปอยู่ตรงจุดไหนเนี่ย ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันเนี่ย มันจะเจอปัญหาเรื่องของสนิมนะฮะ ณ วันนั้นอาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่เยอะ ถ้าเราทำแบบขอไปที แต่ในอนาคตไอ้สิ่งที่มันแก้ไขเอาไว้ ไม่หมด ปัญหามันจะสะสมมาเรื่อยๆ พอนานวันเข้าเนี่ย พอเวลามีปัญหาเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เป็นกรณีศึกษา นะ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ